ดอกไม้อันนี้ก็เหี่ยวไปแล้วนะครับ ดอกของกุหลาบหิน นะฮะ วันนั้นเพิ่งออกช่อมาใหม่อีกช่อหนึ่งนะครับ ก็คือช่อนี้ พอออกมาแล้วนี่สวยงามมากนะฮะ ดูเกสรนะ เกสรก็สวยจังเลยนะครับ ดูนะฮะ วันนั้นที่ถ่ายให้ดูก็คือดอกนี้นะครับ วันนี้ก็คือ ดอกอันนี้ ดอกมันใหญ่ดีมากจริงๆเลย นะฮะ สวยจังเลย นะฮะ เราก็ได้มาชื่นชม ดอกไม้ ตอนตีหนึ่งกว่าๆ ดอกไม้ตอนตีหนึ่งกว่าครับพี่น้อง ขอบพระคุณนะครับที่เข้ามาติดตามชมนะครับ คลิปนี้ก็ขอให้มีความสุข ขอให้มีสีสัน สวยๆนะครับ เหมือนดอก อันนี้เช่นกันนะครับ โอเค เราเจอกันใหม่ครับ นี่ยังมีอีกสองอันนี้กำลังจะมา เดี๋ยวจะถ่ายให้ดูนะครับ ถ้าเกิดสองอันนี้จะมานะครับ วันนี้ ดอกนี้นะครับเป็นดอกที่สอง แล้วเจอกันครับ บ๊ายบาย
ขอบคุณมากนะครับที่เข้ามาติดตามชมช่อง Knox Thai Heart วันนี้ก็มีดอกไม้สวยสวย ไม่ได้สวยธรรมดานะครับ สวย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 จริงๆครับ แล้วเจอกันใหม่นะครับ คลิปหน้า สวัสดีครับ